มือของคนอื่นได้เฮ้ยข้าเป็นคนชอบกินซะด้วย
ดูไม่ออกเลยว่าเจ้ามีวรยุทธ์ชอบทำตัวลึกลับซะจริง วิชาตัวเบาก็เยี่ยมนี่ อาจารย์เจ้าเป็นใครเหรอ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกข้าก็แค่คนไร้ที่พึ่งคนหนึ่งนี่
เฮ้ยหลี่เหลียนฮวา เจ้าตามหาคนของพรรคจินยวนอยู่ใช่ไหมะ คือ แค่ชินกับงานนะอยากรู้เฉยๆและอีกอย่างต่อให้ข้าจับเจ้าพลิกไปมาทั้งตัวก็ไม่เจอของสำคัญอะไรอยู่แล้ว ลาก่อน เจียโจสำนักหลิงซานอาจมีคนที่เจ้าตามหาอยู่
สำนักหลิงซาน
คุณชายใจเย็นๆใจเย็นๆเราสามคนท่องยุทธภพบ่อยๆจะพลาดพลั้งบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็แค่คิดไม่ถึงว่าคนที่ดูไร้พิษสงจะกลายเป็นจิ้งจอกเฒ่าไปได้
คุณชาย พวกเรากลับหมู่บ้านกันดีไหมประมุขเคยบอกท่านว่า
อืม
ถ้ากล้าเข้าสำนักไปชวนจะเจอดีแน่
ท่านแม่ก็ขู่ข้าทุกที ไม่เห็นเจออะไรเลย
เออคุณชายที่จริง ข้าเพิ่งรู้ว่าตั๋วเงินที่เราพกออกมาคราวนี้ถูกยกเลิกหมดแล้วนะ
ว่าไงนะ
เถ้าแก่ให้เราย้ายออกไปคืนนี้แต่ท่านก็รู้นี่พวกเราชินกับการพักห้องชั้นดีให้น้องข้างถนนไม่ได้จริงๆอะ
ไม่ได้ ในเมื่อข้าตัดสินใจแล้วจะล้มเหลวกลับไปไม่ได้ เราจะไปเจียโจวทำงานกันก่อน เอาไป จำนำแลกเงินกลับมาหลี่เหลียนฮวา ไกลแค่ไหนข้าก็จะจับเจ้า เช่นนั้นข้าถึงจะหายแค้น
เมืองเจียโจว
สหายถามหน่อย สำนักหลิงซานแห่งเจียโจวไปทางไหน
ไปสำนักหลิงซานเหรอ ท่านอายุเยอะไปหน่อยนะ อ๋อ มีคนจะไปทางนั้นเยอะเลย ไปถามดูสิ
นี่พวกเจ้ารู้หรือเปล่าสำนักหลิงซานต้องการหาตัวคนคนนี้เขาว่าเป็นทายาทของเจ้าสำนักเชียวนะ
ประกาศ
นี่ข้าว่านะ ถ้าหาพ่อหนุ่มคนนี้เจอแล้วก็ คงได้สืบทอดทรัพย์สินทั้งหมดของสำนักหลิงซานแน่เจ้าว่าลูกบ้านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะ
เกิดวันที่6 เดือน 4 ปีปิ่งเซิน ปานดอกบัวเหรอ
ว่างฝู เจ้าทำอะไรเนี่ย
คุณชายข้าเกิดวันที่6 เดือน 4ท่านว่าปานนี่